มาถึงแล้วนะคะกับที่นี่เลยค่ะ Emmarin Villa สาขาพัทยานะคะ จะบอกว่าพื้นที่กว่า สี่ ไร่นะคะ และตรงนี้เลยคือที่จอดรถสามารถจอดรถได้ สิบห้าถึงยี่สิบ คันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะมาจอดรถทัวร์ที่เนี่ยบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้รองรับให้จอดรถทัวร์ได้สบายๆเลยค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือตึก A นั่นเองค่ะ ตึกนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนี่นะคะ นั่นก็คือห้อง living room ของตึก A ค่ะ พอทุกคนเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับจอทีวีขนาดใหญ่ค่ะ สามารถดู Netflix ดู YouTube อะไรได้เลยนะคะ แล้วก็ร้องคาราโอเกะได้อีกด้วยนะคะ หันมาอีกด้านหนึ่งก็จะเจอโซฟาแบบนี้เลยนะคะ สามารถนั่งเล่นนอนเล่นกันได้อย่างสบายใจเลยค่ะ บอกเลยว่านุ่มมากและนี่นะคะที่นี่เนี่ยก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครัวนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนอนกันว่าตึกเนี้ยจะหน้าตาเป็นยังไง พากันมาดูที่ห้อง เอ หนึ่ง ค่ะทุกคน ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่เห็นวิวสระว่ายน้ำและบอกเลยว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากนะคะ วิวที่ทุกคนจะได้เห็นในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวนี้เลย เราจะได้เห็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ ห้องน้ำที่เนี่ยสวยมาก และก็มีอ่างจากุชินี่เลยวิวที่ทุกคนจะได้เห็นนะคะ ก็จะได้แช่อ่างไปแล้วก็จะได้เห็นสระว่ายน้ำไปบอกเลยว่า feel ดีมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นห้อง เอ สอง ค่ะทุกคน ห้องเนี่ยก็จะเป็นวิวเดียวกับห้อง เอ หนึ่ง เมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะมีเตียง king size นะคะ แล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำเหมือนกันนะคะ ใครที่แบบอยากได้วิวแบบนี้นะคะ แนะนำเป็นห้อง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะคะ ก็จะได้วิวสวยๆแบบนี้เลยอ่าห้องน้ำของเรานะคะก็จะมีอ่างจากุชชี่ขนาดใหญ่ให้นะคะ ไปจะเป็นห้อง เอ สาม ค่ะทุกคนอ่าเข้ามาเลย ห้องนี้นะคะก็จะมีความมินิมอลนะคะ ตกแต่งด้วยสไตล์เรียบง่าย ห้องน้ำที่นี่นะคะมีอ่างจากุชชี่ให้เหมือนกันค่ะ นี่เลยใครที่ชอบแช่อ่างนะคะ แนะนำเลยว่าต้องที่นี่ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นห้อง เอ สี่ ค่ะทุกคนอ่าห้องนี้นะคะก็จะมีความมินิมอลแล้วก็เรียบง่ายแบบห้อง เอ สาม เลยนะคะอ่านี่เลย ห้องน้ำนะคะที่นี่ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เช่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ตรงหน้าตึก B ค่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในตึก B เนี่ยห้องพักจะเป็นยังไง ที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนนะคะ จะมีห้อง บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง นั่นเองค่ะอ่านี่นะคะก็คือห้องนอนตึก บี หนึ่ง นั่นเองค่ะทุกคน ห้องกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องน้ำกันดีกว่านะคะ นี่เลย ห้องน้ำของเรามีอ่างจากุชชี่ให้ด้วยนะคะ อ่างใหญ่มาก และสุดท้ายตึก C นะคะ เป็นตึกสุดท้ายค่ะ มีทั้งหมด แปด ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในห้องนอนของตึก C นะคะ เปิดประตูมาเนี่ย สิ่งที่เห็นเลยก็คืออ่างจากุชี่ค่ะทุกคน นี่เข้ามาดูเลย และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำของเรานะคะ ที่มีพื้นที่ใหญ่มาก ทุกคนมันไม่หมดแค่นี้นะคะ นี่เลย เข้ามาดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีตัวสุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้า และก็ยังมีตู้เย็นนะคะ ที่มีน้ำดื่มมาให้ถึงสองขวดแบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆ ใครที่ต้องการจะแช่อาหารและของกินค่ะ และตรงนี้นะคะนั่นก็คือตึกคลับเฮาส์ค่ะ เป็นตึกสันทนาการนะคะ ที่เป็นแหล่งรวบรวมความบันเทิงไว้ครบหมดเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะ นี่เลยด้านขวานะคะ อ่ามาดูกันที่กิจกรรมแรกนะคะ นั่นก็คือโต๊ะพูลนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบแบบเล่นโต๊ะพูลนะคะ ก็สามารถมาเล่นได้เลยที่นี่นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมทั้งบอร์ดเกมนะคะอ่ะกิจกรรมบอร์ดเกมนะคะ ให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ เกมเลยค่ะ ใครนะคะที่มากับเพื่อนนะคะ สามารถเล่นได้เลยทั้งหมดนี้นะคะ และยังมีอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นเหมือนกันนั่นก็คือเกม Nintendo Switch นั่นเองค่ะ ใครที่เป็นสายเกมนะคะ บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดแน่นอน และพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็ใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ สามารถรองรับได้ถึง ยี่สิบสี่ ท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องคาราโอเกะรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าจะจัดงานอบรมสัมมนา
เป้าหมายของเราในปีนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
อ่าและพื้นที่ตรงกลางของเรานะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ ที่มีพื้นที่กว้างมากถึงหกคูณยี่สิบ เมตรค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เรามีระดับความลึกให้ถึง สาม ระดับค่ะ นั่นก็คือ หกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ เก้าสิบ เมตร และสุดท้ายนะคะ ลึกที่สุด หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนสามารถว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้มากมายนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ พาลูกพาเด็กเล็กมาเนี่ย ก็สามารถให้น้องๆเนี่ยเล่นที่บริเวณสระเด็กได้เลยค่ะ